ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ผมขอฝากเพจชี้เป้านะครับ จะเป็นชี้เป้าพวกของลดราคาต่างๆนะครับ อุปกรณ์ไอทีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ สามารถมาดูได้เลยนะครับ เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับคลิปพิก Xiaomi EP 2 นะครับ ก็ห่างหายกันไป 1 ปีนะ อาจจะมากกว่า 1 ปีนะครับ อาจจะเป็น 1 ปีครึ่งก็ได้ คลิปนี้เป็นการรวบรวมทริคนะครับ จากการใช้งานของผม ใช้งานลูกเล่นต่างๆ ให้มันง่ายขึ้น เดี๋ยวมาดูกัน เครื่องนี้นะครับเป็น Poco F5 นะครับ เครื่องนี้เป็น Poco F4 ผมจะเป็นสาย Poco นะ ก็เครื่องมันแรงดี ระบบต่างๆ UI ต่างๆ เหมือนกันกับ Xiaomi เลย Redmi ก็ทำได้เหมือนกัน มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง โอเคนะครับ มาดูอันแรกนะครับ เป็นการเปลี่ยนฟอนต์นะ ซึ่ง EP ที่แล้วเราไม่ได้สอนการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เราสอนแต่การเปลี่ยนธีมนะ โอเคนะครับ เราก็มาดูที่เครื่องนี้กันนะ เราก็มาหาคำว่าธีมนะครับ เป็นแอปธีมของระบบนะ พิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะ เราก็จะเจอ กดเข้าไปเลยนะ กดเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็มาที่รูปคนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นรูปแบบอักษรนะ เราจะเจออันนี้คือเป็นของระบบเดิม เราค้นหาตรงนี้ เราค้นหาเนี่ย เราจะพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่าไทยนะ พิมพ์คำว่าไทยก็เจอนะครับ จะเป็นฟอนต์ไทยเลย อันนี้คือเป็นฟอนต์ของระบบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้าต่างการโทรศัพท์ ตัวอักษรข้อความ Messenger นะครับ เปลี่ยนหมดนะ ผมก็เลือกเป็นอันนี้ละกันนี่ฟรีนะครับ มีฟรีกับเสียตังค์นะ ผมเลือกนี้นะปึ๊บ มันจะเปลี่ยนหมดเลยนะ มีตัวอย่างให้ดูนะครับนี่ ก็กดดาวน์โหลดฟรีปึ๊บ จากนั้นกดใช้งานนะครับ พอใช้งานแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ นี่เป็นฟอนต์หน้าตาอย่างนี้ ในตั้งค่าอะไรก็เปลี่ยนครับ นี่ นะครับ แต่บางอย่างนะครับ มันอาจจะบั๊กนะครับ นี่ มันเป็นสีดำอย่างนี้เลย นี่ครับ ก็ต้องลองหาอันที่มันถูกใจเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ มีหลายตัวนะครับสำหรับฟอนต์เนี่ยครับ เลื่อนไปก็เยอะอยู่นะ อันนี้ดูความใหม่นะครับ ความนิยม สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับ มาดูการเปิดหน้าจอตลอดนะครับ ก็คือเป็น Always On Display นะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับหน้าจอ AMOLED เท่านั้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ จะสามารถ ปิดหน้าจอแล้วจะมี Always On Display ขึ้นมาได้นะครับ ก็ตรงนี้สามารถคัสตอมได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า แสดงผลนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นคำว่า จอแสดงผลแบบเปิดตลอด และล็อกหน้าจอนะ แล้วก็ เข้ามานะครับ จะเห็นคำว่าจอแสดงผลแบบเปิดตลอดนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมา สามารถเลือกได้นะครับ แสดงรายการกี่วิอะไรกี่วิเนี่ย ปิดโหมดนี้นะครับ เมื่อตัวประหยัดแบตเตอรี่เปิดอยู่ ก็โหมดนี้มันจะกินแบตนะครับ เล็กน้อย ตรงนี้เราก็สามารถเลือก ธีมได้เลยนะครับ อันนี้หรือว่าจะเป็นรูปภาพที่เพื่อนๆกำหนดเองก็ได้นะ นี่ ตรงนี้ก็มีเยอะนะครับ นี่เป็นนาฬิกานะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปภาพแล้วก็เป็นนาฬิกาดิจิตอลนะ นี่ก็เป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับ นี่มีเยอะ นี่ก็เป็นพื้นหลังนะครับ เลือกได้เลย เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ผมเลือกเป็นกระบองเพชรอันนี้นี่ สามารถเลือกสีข้อความได้นะครับ นี่มีหลายสีมาก แล้วก็สามารถโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ หรือจะไม่โชว์ โชว์การแจ้งเตือน กดนำไปใช้นะครับ พอนำไปใช้เสร็จเนี่ย เราเปิดทุกอย่างแล้วนะ เราปิดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นอะไรที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ คือการโชว์ FPS บนหน้าจอนะครับ FPS ไม่ใช่ Hz นะครับ Hz คือตัวเขียวๆนะครับ ที่เปิดกัน เราต้องเข้าโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ วิธีการเข้าโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ สอนในคลิปนี้เลย เข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วเลือกไปที่เวอร์ชัน MIUI นี่ครับ กดย้ำๆไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะขึ้นตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว เมื่อมันขึ้นอย่างนี้แล้วนะ เราก็พิมพ์ตรงช่องค้นหาง่ายๆเลยนะครับ พิมพ์ว่านักพัฒนานะครับ อันนี้เราก็เข้ามาตัวเลือกโหมดนักพัฒนา คราวนี้เราก็เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ ล่างๆเลย เลื่อนมาครับ ตอนนี้มันอัปเดตใหม่นะครับ มันจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นตัวการใช้พลังงานนะครับ กดเข้ามา หลังจากนั้นจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับ จะเป็น Frame Rate Monitor ตัวนี้กด Start นะครับ จะขึ้นทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ FPS อุณหภูมิ การใช้แรมนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาครับ Game Turbo หาย Game Turbo ครับ ก็คือโหมดเกมที่ติดมากับเครื่อง Xiaomi Redmi Poco นะครับ แต่บางรุ่นก็อาจจะไม่มีนะครับ อันนี้รุ่นที่ไม่มีนะครับ ที่ผมเจอมาก็ Redmi 9A นะครับ ที่ไม่มีวิธีการหานะครับ Game Turbo หายจากหน้าจอ ทำยังไงดีนะ นี่เราก็มาที่ช่องค้นหาเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ว่าความปลอดภัยนะครับ นี่เราก็จะเจอแอปความปลอดภัยนะครับ มีอยู่ 2 อัน ผมก็ไม่แน่ใจทำไมมันขึ้นมา 2 อันนะ เข้าไปอันนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเจอกับ Game Turbo ตรงนี้ปุ๊บ เรากดเข้ามามันก็จะเข้ามาใน Game Turbo เลยนะครับ หลังจากนั้นเรากดตั้งค่า นี่ครับ มันจะมีอยู่ปุ่มลัดหน้าจอหลัก ถ้ามันปิดอยู่คือมันจะไม่มีอยู่บนหน้าจอหลักนะ เราต้องกดเปิด มันก็จะเพิ่มออกมาให้นะครับ อันเก่าของผมหายไปแล้ว มันจะไปอยู่หน้าหลังนะครับ นี่ตัวนี้ ต่อมาครับ วิธีการเปิด Dolby Atmos นะครับ และการปรับเสียงก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ปัดปุ๊บ ปัดลงมานะครับ Control Center เลื่อนมานะครับ ถ้าไม่เจอแบบผมแบบนี้ให้ตั้งค่านะครับ แล้วพิมพ์ว่า Dolby Atmos นะครับ ก็จะเจอแบบนี้ครับ เอฟเฟกต์เสียง Dolby เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้ การตั้งค่าเราเลือกนี่ครับ ได้เลย เยอะแยะมากมายนะครับ การปรับแต่งเสียงเลือกได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมหูฟัง ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dolby Atmos ต่อมานะครับเป็นโทนสีหน้าจอนะเรา มาดูกันนะครับ แต่ละหน้าจอเนี่ยสเปคเนี่ยมันอาจจะตั้งค่าได้ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ก็มาที่การแสดงผลนะครับนี่เปิดเข้าไปปุ๊บ มาที่โทนสีจะมีการตั้งค่าแบบเยอะมากๆจะมีตัวเลือกเยอะค่าจอที่เพื่อนๆใช้นะครับเป็นจอสเปคที่เทพๆก็อย่างตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ AMOLED แบบ68 พันล้านสีก็โอเคในระดับหนึ่งนะนี่ครับจะมีการตั้งค่าขั้นสูงอยู่นะรุ่นทั่วไปนะครับอาจจะมีอยู่แค่3โหมดนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับจะมีโหมดการตั้งค่าขั้นสูงนะ กดเข้าไปมันจะมีขีด3ขีดอยู่นะ กดปุ๊บตรงนี้ครับจะเป็น P3 นะครับ ก็คือการแสดงเนื้อหาหน้าจอ ทั้งหมดนะครับของขอบเขตสี P3 นะครับตัวนี้ตรงนี้ก็เป็นแสดงแบบ sRGB นะครับก็สามารถเลือกได้ตรงนี้สามารถเลือกโทนสีได้อีกนะ เนี่ยครับมีเยอะมากๆเผื่อใครอยากตั้งนะครับก็สามารถมาตั้งได้แต่ผมก็เลือกเป็นตัว P3 ตัวนี้นะต่อมาครับเป็นโหมดประสิทธิภาพซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่สูบแบตเตอรี่ค่อนข้างมากแล้วก็ทำให้รีดประสิทธิภาพของเครื่องเราได้ด้วยนะครับเข้ามาที่ ตรงนี้ครับตั้งค่าเหมือนเดิมแล้วไปที่แบตเตอรี่ปุ๊บตรงนี้หลังจากนั้นจะเห็นตรงคำว่าประสิทธิภาพนะครับ เมื่อเราเปิดปุ๊บ แบตเตอรี่ของเรานะครับจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าๆเครื่องเราก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแล้วก็กินแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับแต่โหมดนี้ก็ไม่แนะนำให้เปิดนะทริคสุดท้ายนะครับแถมให้อันนี้เป็นวิธีการซื้อมือถือที่ราคาถูกกว่าปกตินะครับ ก็คือการซื้อมือถือในวันโปรนั่นเองก็วิธีง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆมาติดตามที่เพจนี้เลยก็คือจะเป็นการแจ้งโปรโมชั่นต่างๆนะครับแล้วก็จะแจ้งวันลดราคานะครับว่าวันไหนลดราคาบ้างเพื่อนๆจะได้เตรียมตัวกันถูกนะการจัดงบสมาร์ทโฟนนะครับไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็มีให้ดูกันด้วยนะนี่ครับอันนี้เป็นทริคซื้อมือถือราคาถูกก็ ราคาเนี่ยก็ต่ำกว่าวันปกตินะครับเป็นวันพวกวันโปรโมชั่นต่างๆสามารถมาดูได้ที่นี่เลยผมก็จะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบกันว่าวันไหนบ้างวันไหนบ้างนะครับที่มันลดหรือว่าวันไหนที่ของมันหมดแล้วของมันเติมเนี่ยผมก็จะมีแจ้งให้เพื่อนๆด้วยนะครับนี่เพื่อนๆก็แค่กดในความคิดเห็นแล้วก็จะเจอกับลิงก์ไปยังหน้าสินค้าเลยนะครับสามารถกดได้เลยแล้วก็ไม่ต้องไปค้นหาให้ยุ่งยากนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปที่ Xiaomi EP 2 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าอยากให้มี EP 3 ก็ลองคอมเมนต์คำถามกันเข้ามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะทำไปเกือบจะหมดแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับผมไปนะครับ